แล้วมัน
ช่องครูอุ๊สายเปย์เสาร์อาทิตย์ตามติดชีวิตลูกครู สายเปย์ตอนนี้ลูกครูไปไหนคะ
<laughs> อืม
พี่ออมไปไหนคะ
ไม่อยู่ในห้อง
อ๋ออยู่ในห้องโอ้วันนี้ป้าจะพามาทำอะไรคะเนี่ยทำอะไรคะเนี่ย
อือฮึ
แกะควงควร
โอ้แกะของขวัญนะคะ ปีนี้จับได้ของผอ.ค่ะไปเบอร์หนึ่งเลยเป็นผู้โชคดีนะคะ เป็นพิธีกรด้วยเขาบอกว่าล็อกเบอร์ไว้หรือเปล่าไม่ได้ล็อกนะคะเป็นโชคดีได้เบอร์หนึ่งได้ของผอ.ไหนเบอร์หนึ่ง power one
อื ม
number one อืมอ่ะนี่นะคะ
<chuckles>
เรามาแกะกันเลยว่ามันคืออะไรอ่านะคะแทนแทนแทนพอใจว่าเป็นอะไรคะ
ไปดูแกดูก่อน
ใคร <laughs> แกะดูกันเหรอคะอ๋อ
<laughs> ให้เลือกแกะดูก่อนอืม
ใครทายถูกมีรางวัลให้ดีไหมนะมีรางวัลให้ดีไหมนะพอใจว่าเป็นอะไรคะลองเดาดูสิลองทายดูสิคะอ่ะให้ลองเดาดูซิว่ามันคืออะไรเนี่ยกล่องใหญ่ๆเนี่ยคืออะไรคะ
ไอ้แข็งๆก็ไม่
อ่ะหนูว่าเป็นอะไรอ่ะน้องหนูลองเดาดูสิคะอืมเราจะแกะค่อยๆนะคะ เพราะว่าเราจะเอากล่องไว้ไปจัดสถานที่คริสต์มาสต่อปีหน้าได้นะคะ
<chuckles>
<laughs> ดังนั้นเราก็ค่อยๆแกะแล้วกันนะอ่าเอาไว้ทำเป็นป๊อปที่โรงเรียนค่ะอืม
รู้หรือว่ามันคือ
โอ้ อ่ะน้องหนูลองเดาสิว่ามันคืออะไรนะ
หรือว่ามันคือตุ๊กตาหมี
กล่อง
อื
ตุ๊กตาหมีโอ
มพอใจเดาว่าตุ๊กตาหมีใช่ไหมลูกอืม
้ อ่ายังไม่ถูกค่ะน้าอุ้มเดาว่าอะไรคะ
อืม
อ่าน้าอุ้มลองเดาสิคะ
เป็นอะไรดีนะ
หม้อหุงข้าวหรือเปล่าใหญ่อย่างนี้
เออ
ฮะ
น่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเออ
โอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าโอ้
อะไรนะ
หรือว่าจะเป็นลูกหมีเยอะมากเลย
มาดูสิ โอ้ลูกหมีเป็นน้องหมีหลายๆตัวใช่ไหมคะ
อ๋อ เป็นน้องหมีหลายๆตัวใช่ไหม เพราะมันกล่องใหญ่ใช่ไหมลูก
หนูอยากได้น้องหมีเหรอคะโอ
แต่หนูมีแล้วหนูต้องมี
้ อ๋อนี่ไงคะโอ้ค่อยๆแกะค่ะ
หรือว่ามันคือ
โอ้
มีกล่องอีก
เออถ้าเราแกะเบาๆเราก็จะสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้อีกนะคะ
อืม ว้าว
กล่อง
อ่า
มาแล้ว มาแล้วนี่ยี่ห้อ <chuckles> น่ะ
ชาบอ่าบอกเลยค่ะกระติกฮอตต้าชา
ก็ กระติกน้ำร้อนนะคะ
โอ้ยังไม่ได้แกะเลยรู้แล้วค่ะอืมนี่ค่ะเรามาดูข้างในกันนะคะ
โอ้โฮ <chuckles> ดึง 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 ดึงดึง
โอ้ยแกะยากค่ะต้องใช้กรรไกรนะคะอืมรู้แล้วค่ะพอดีเลยเอาไว้ใช้ที่บ้านใหม่ของคุณตา
อืม
อืม
โอ้
โอ
พอใจแล้ว โอ้โห
้
ได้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 
โอ้นี่ค่ะดูนี่ก่อนนะคะ
โอ้ มีคู่มือด้วย
โอ้นี่ค่ะกระติกน้ำร้อนชาร์ปค่ะโอ้
โอ้ กลายเป็นกระติกน้ำร้อนนะคะ
พอดีเลยเอาให้คุณตาไปใช้ที่บ้านใหม่
เอาเอาไปใช้เลย
นี่ค่ะ
โอ้โห
เอ็งว่าไปนั่งมีแล้ว
ฮะ
เออ ได้กระติกน้ำร้อนค่ะคุณตาเอาไปใช้ได้เลย
เอาไปใช้เลย ให้ตาพอดีเลยไปตั้งเออ
ขอบคุณผอมากๆเลย ปีนี้ได้กระติกน้ำร้อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ไหนโจไหนโจกระติกน้ำร้อนด้านข้างอุ้ยกำดาดกำลังพอดีเลยนะ
ค่ะ ใช่กำลังน่ารักเอาพอใจมามาพอใจมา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 
เออพอดีเลยอ่ะพอใจเข้าไป บายบายคุณผู้ชมไป
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ ว้าวไปแล้วค่ะ
อืม เสร็จแล้วค่ะ
อืม
อืม